สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Darinnie's นะคะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับพรีมนะคะ ในลุคที่ค่อนข้างจะเต็มแบบนี้นะคะ วันนี้ไปทำภารกิจมา คลิปนี้นะคะพรีมก็เห็นเพื่อนๆหลายคนขอเข้ามากันเยอะแยะมากมายนะคะ ว่าอยากให้แชร์ benefits นะคะ จากการทำงานเป็นลูกเรือที่สายการบินตะวันออกกลางให้ฟังหน่อยนะคะ วันนี้พรีมก็จะมาแชร์ให้เพื่อนๆทุกคนฟังนะคะว่า benefits ที่พรีมได้ตอนที่เป็นแอร์อยู่เมืองแขกเนี่ยได้อะไรบ้างนะคะ ก็ไปฟังกันค่ะ อันดับแรกเลยนะคะทุกคนก็คือตั้งแต่ออกจากประเทศไทยไปอาบูดาบีนะคะพรีมก็นั่งเครื่องบินไปแบบฟรีนะคะ คือได้ตั๋วฟรีนั่นเองค่ะ เดินทางไม่มีค่าใช้จ่ายในการเดินทางใดทั้งสิ้นนะคะ ก็คือตั๋วที่สายการบินออกให้เนี่ยก็นั่งได้เลยนะคะ แล้วก็โชคดีมากที่วันนั้น flight ไม่เต็มนะคะ แล้วก็สายการบินเขาก็อัปเกรดให้นะคะ ให้นั่ง business class ไปอาบูดาบีเลยค่ะ กระเป๋าตอนนั้นได้อยู่ประมาณรวมทุกอย่างแล้ว 60 กิโลนะคะ ถือว่าไม่เยอะนะคะสำหรับการย้ายประเทศนะคะ แต่ว่าก็พยายามเอาไปให้มันพอดีก่อน หลังจากนั้นก็ค่อยแบบกลับไทยมาแล้วค่อยเอาไปทีหลัง ก็ตั๋วนั่งเครื่องบินจากไทยไปอาบูดาบีฟรีนะคะ พอไปถึงที่สนามบินแล้วก็จะมีอย่างที่ 2 เลยค่ะที่ฟรีก็คือมีโชเฟอร์มารับเรานั่นเองนะคะ รับใครรับมาเลย เพื่อนของเราก็จะไปแต่ละคันแล้วก็ไปรถใครรถมาเลยนะคะ ซึ่งรถที่เขานำมารับก็เป็นรถ BMW นั่นเองนะคะถึงจะขึ้นภาพให้ตรงนี้ เขาจะมีรายชื่อเลยว่าแบบเรานะชื่ออะไรแล้วก็ไปรถคันไหนนะคะ ก็จะมีโชเฟอร์มาลากกระเป๋าเข็นกระเป๋ายกกระเป๋าปิดประตูให้ทุกอย่างนะคะ แล้วก็ในรถก็จะมีแบบพวกน้ำดื่ม พวกผ้าเย็นให้นะคะ จริงๆแล้วอ่ะสายการบินพรีมอ่ะปกติเขาจะมีรถรับส่งให้แบบแขก guest ที่แบบว่าจ้างโชเฟอร์อยู่แล้ว ซึ่งในรถเนี่ยมันก็จะมีน้ำผ้าเย็นเนี่ยผ้าเช็ดหน้าเป็นเรื่องปกติมาก แต่ว่าเราก็คือแบบไปในฐานะคนที่กำลังจะไปทำงานให้เขาใช่ไหมคะเขาก็เลยให้มีรถมารับฟรีนะคะ ก็ happy มากๆค่ะ อันดับที่3นะคะก็คือฟรีค่าบ้านนั่นเองนะคะ บ้านที่อยู่ที่นู่นนะก็จะเป็นหมู่บ้านมีหลายหมู่บ้านมากค่ะทุกคนตอนนี้น่าจะมีประมาณ 6-7 หมู่บ้านได้ ซึ่งแต่ละหมู่บ้านก็จะใหญ่มากนะคะ แล้วแต่ว่าเราจะดวงดีแค่ไหนได้อยู่หมู่บ้านอะไรและห้องจะเป็นแบบไหนนะคะ อย่างพรีมนะคะได้ห้องที่แบบอยู่หมู่บ้านที่ค่อนข้างจะใกล้ๆในกลางเมืองหน่อยนะคะ แต่ว่าห้องก็จะดีก็จะเป็นห้องใหญ่เลยเดินเข้าไปก็จะมีโถงห้องโถงใช่ไหมคะห้องครัวห้องนั่งเล่น ห้องทานอาหาร แล้วก็มีห้องน้ำข้างนอกส่วนกลางนะคะ แล้วก็ส่วนห้องนอนก็จะแยกเป็น2ห้องค่ะ ก็จะเป็นห้องใหญ่นะคะ ห้องนึงที่มีห้องน้ำในตัว แล้วก็อีกห้องนึงเนี่ยเป็นห้องนอนเล็ก แล้วก็มีห้องน้ำในตัวค่ะ ซึ่งอันเนี้ยก็สุ่มดวงอีกแล้วนะคะ ว่าเราจะได้อยู่ roommate กับคนชาติไหน ซึ่งของพิมพ์ได้อยู่กับเพื่อนคนไทยนะคะ ก็ happy มากๆค่ะ และแน่นอนว่าฟรีบ้านแล้ว ค่าไฟ ค่าน้ำก็ฟรีเช่นกันนะคะ ทุกอย่างไม่ต้องจ่ายอะไรเลย คือมันดีมากทุกคน คือแบบแค่เอาตัวเองไปอยู่ตรงนั้นแล้วก็ทำงาน ที่เหลือค่าใช้จ่ายค่าที่อยู่อาศัยคือไม่ต้องคิดอะไรเลยนะคะ เขาก็จ่ายให้นะคะแต่ว่าจะมีอีกอย่างนึงที่เราต้องจ่ายเองคือค่า Wi-Fi นะคะ บ้านจะมาแบบนั้นแหละ แต่ว่าค่า Wi-Fi ค่าเน็ตโทรศัพท์มือถืออะไรพวกนี้คือเราต้องเป็นคนจัดการเองจ่ายเองนะคะ ที่เหลือฟรีค่ะ เมื่อกี้4อย่างแล้วนะคะ ก็จะมีฟรีตั๋วเครื่องบินใช่ไหมคะ จากกรุงเทพไปอาบูดาบี ฟรีโชเฟอร์มารับมาส่งนะคะ ฟรีค่าบ้าน ฟรีค่าน้ำค่าไฟ ต่อมานะคะก็จะเป็นฟรีรถรับส่งจากบ้านไปที่ทำงานก็คือสนามบินเนี่ยนะคะ เรียกว่า free transportation แล้วกันค่ะ ในเรื่องของการทำงานนะคะ ถ้าเกิดไปเที่ยวเองอะไรเงี้ยนั่นคือต้องออกเองนะคะจ่ายเองแท็กซี่อะไรก็ว่าไป แต่ว่าถ้าเกิดไปทำงานจากบ้านไปตึก brief นะคะ ไปสนามบินเงี้ยไปแล้วกลับเงี้ยเราไปทำ flight เสร็จทำ flight เสร็จก็กลับอะไรเงี้ยก็จะมีรถบัสนะคะมารับหน้าหมู่บ้านเลย แล้วก็ลงไปให้ตามเวลาแค่นั้นเองก็ฟรีเหมือนกันค่ะพอพูดถึงเรื่องอยู่อาศัยอะไรต่างๆเรียบร้อย มาเรื่องการทำงานบ้างนะคะ การทำงานก็รู้อยู่แล้วนะคะยูนิฟอร์มฟรีแน่นอนใช่ไหมคะทั้งชุดสวยๆแบบ เนี่ยหญิงเมืองแขกใช่ไหมเป็นชุดสีแบบสวยๆอะชุดที่ใครๆก็บอกว่าเก๋นะคะผ้าพันคอรองเท้าเสื้อโค้ทอะไรต่างๆใดๆเอ่ยทุกอย่างก็ฟรีนะคะ รองเท้าเงี้ยทั้งรองเท้าส้นสูงที่ใส่เดินสนามบิน หรือว่ารองเท้าที่ใส่ใน cabin นะคะ กระเป๋าลากกระเป๋าสะพายทุกอย่างฟรีเช่นกันค่ะโอเคถัดมานะคะก็จะเป็นเรื่องที่ทุกคนตื่นเต้นมากเพราะจะเป็นเรื่องของตั๋วนั่นเองนะคะ ตั๋วโดยสารซึ่งเราเองนะคะ จะได้รับตั๋วที่เป็น 90%นะคะคือลด 90%เราจ่ายแค่ 10%แล้วก็เป็นตั๋ว 50%แล้วก็ตั๋วที่เป็นตั๋วฟรีไปเลยนะคะ ซึ่งอันนี้เขาจะเรียกว่า annual ticket ก็คือจะได้เหมือนปีละ 1 ครั้งนะคะ ถ้าผิดขออภัยนะคะ คือปีละ 1 ครั้ง แล้วก็พ่อแม่ก็จะได้เหมือน ถ้าพิมพ์จำไม่ผิดคือพ่อแม่จะได้เหมือนเรา แล้วก็นอกจากพ่อแม่แล้ว นอกจากสามีแล้วก็ลูกอีกนะคะ ที่จะได้เหมือนเรา ก็จะมีเพื่อนๆที่เรายังสามารถเพิ่มเขาเข้าไปเพื่อรับสิทธิประโยชน์พวกนี้ได้อีกประมาณ 8 คนด้วยกันนะคะ ก็เรียงไปเลยค่ะ ใครมีเพื่อนเยอะก็โอเค เอาชื่อมาก็มาใส่ชื่อใส่เลขพาสปอร์ตนะคะ เพื่อนก็สามารถใช้ตั๋วได้ แต่ว่าอาจจะลดเยอะไม่ได้เท่าเรานะคะ แล้วก็ตั๋วเนี่ยค่อนข้างจำกัดก็คือใช้ได้ 12 ครั้งต่อปีค่ะ แต่ 12 ครั้งก็เยอะใช่ไหมทุกคน คือแบบเดินทาง 12 ครั้งต่อปีคือมันเยอะมาก แล้วเขาก็ได้แบบส่วนลดอะไรเงี้ย ซึ่งถือว่าเป็นสวัสดิการที่คุ้มค่ามากๆเลยนะคะ เพื่อนๆก็จะรักเรามาก อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของการเดินทางใช่ไหมคะ เวลาที่ไปสนามบินต่างๆ ในฐานะลูกเรือนะคะ เวลาเรามี ID card เนี่ย เราจะสามารถซื้อของใน duty free หรือว่าค่า transportation ต่างๆ ในสนามบินอะไรเงี้ย บางทีเขาจะมีส่วนลดให้ โดยเฉพาะใน duty free ที่ไทยนะคะ ก็จะได้ส่วนลดค่อนข้างจะพอสมควรเลยนะคะ ประมาณ 20%ได้มากสุดนะคะ ที่เคยใช้มานะคะ อีกเรื่องหนึ่งเลยนะคะ ทุกคนก็คือการรับรายได้ที่อาบูดาบีนะคะ จะไม่เหมือนการรับรายได้ที่ไทย เพราะว่าเราทำงานที่ต่างประเทศใช่ไหมคะเราทำงานที่อาบูดาบี เพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายทุกอย่างรายได้ทุกอย่างเราจะได้เต็มจำนวนนะคะ ก็ไม่มีการหักภาษีใดๆทั้งสิ้นค่ะนะคะ อันนี้ก็เป็น benefits ทั้งหมดนะคะ ที่พรีมนะคะได้ต้องบอกว่าซาบซึ้งมากๆ ภูมิใจมากๆ เพราะว่ารู้สึกว่า benefits เขาดีมากๆเลยนะคะ ในการไปทำงานอยู่ที่อาบูดาบีนะคะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ ถ้าเกิดฟังแล้วรู้สึกว่าเอ้ยมีกำลังใจที่จะแบบอยากจะไปสมัคร อยากจะแบบไปทำงานเป็นลูกเรือที่เมืองแขกอาบูดาบีนะคะ ก็ขอให้สู้ๆนะคะ แล้วก็เนี่ยถ้าเกิดได้ไปบินแล้วได้ไปเป็นลูกเรือที่นู่นแล้วก็จะได้รับ benefits พวกนี้ทั้งหมดเลยนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ วันนี้คุณก็มาแชร์ประมาณนี้ค่ะ เพื่อนๆคนไหนมีคำถามอะไรสามารถทิ้งคอมเมนต์ได้นะคะเดี๋ยวจะเข้ามาตอบค่ะยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe ช่อง Darinnie's ด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย.